บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะ มาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะสมาชิกนะครับ ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 66 นะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมาทำโค้งสุดท้ายสรุปให้เนาะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าผมวางคลิปนานแล้ว เดี๋ยวพี่สมาชิกจะลืมนะ นะครับ ยังไงขอให้เดินดีสำหรับแนวทางวันนี้ อันนี้เป็นแนวทางนะสมาชิกนะครับเนาะ ไปค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิก มาสรุปนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะนะครับ งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยผมนะ หลังจากที่เดินดีมาสองสามงวดแล้วนะพี่สมาชิกนะครับ งวดที่ผ่านมามาที่ตัวเด่นนะ งวดก่อนมาที่ 87 นะสมาชิก งวดนี้มาที่ตัวเด่นนะ ผมเน้นที่ 1 เลยนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะนะครับ เข้ามา 812 นะสมาชิก ผมให้ 13 นะ หลุดไป 1 แต้มนะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับเนาะ ผมฟาดที่ 1 ผมเน้นที่ 1 เลยนะครับเนาะ เข้ามา 12 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ปังอยู่ 1 นะครับ แต่ผมเน้นให้ 13 งวดที่ผ่านมานะครับ น่าเสียดายมากนะครับ กำลังวันมี 1 มี 5 มี 8 นะครับ มา 1 นะครับ มา 1 กับ 8 กำลังวันผมนะ วันเสาร์นะครับ ที่ผ่านมานะ มา 1 กับ 8 นะครับเนาะ นะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันต่อนะครับ วันที่ 10 เนาะ อันนี้ผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ รัฐบาลไทยวันที่ 1 ตุลาคมนะสมาชิกนะครับเนาะ ผมให้ 0 กับ 6 นะสมาชิก ผมให้ 0 กับ 6 เนาะนะครับ ในชุดเจาะผมก็มี 06 07 08 61 62 แล้วก็ 63 เนาะ ผมเน้นให้ 07 กับ 63 นะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ตัวเน้นผมนะ นะครับ จะกลับหัวเป็น 9 หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเนาะ นะครับ แต่ผมให้ระวังไว้นะสมาชิกนะครับเนาะ กำลังวันผมมี 1 มี 8 มี 3 นะ กำลังวันมี 1 มี 8 มี 3 นะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ยังไม่มาจะมาหนึ่งตัวนะ กำลังวันผมนะสมาชิกนะครับเนาะ ดูที่จะมาตัวไหนนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวนะ นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มชุดกันอีกหนึ่งชุดหนึ่งนะสมาชิกนะ ขออภัยด้วยเนาะ นะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มชุดกันอีกชุดหนึ่งนะครับ ชอบในใจชอบอยู่นะครับเนาะ นะครับ ผมกันให้อีกหนึ่งชุดนะ สำหรับงวดนี้นะครับ อันนี้ถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้ ถ้าไม่ชอบก็พี่สมาชิกก็ให้ชมเป็นแนวทางไปเด้อนะครับ กันนะ ผมกันให้หนึ่งชุดวันนี้ กันนะสมาชิกนะครับเนาะ 76 นะ นี่ผมกันให้ 76 นะสมาชิกสำหรับงวดนี้เนาะ นี่นะ กันชุดกันผม 76 นะสมาชิกนะครับ สลับตัวเดียวนะสมาชิก สลับเด่นตัวเดียวนะครับ เด่นตัวเดียวนะ ผมเน้นให้นะครับเนาะ นะครับ เด่นตัวเดียวผมเน้นที่ 6 นะ นะนี่เลยเด่นตัวเดียวผมเน้นที่6สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับเน้นที่6นะครับเนาะนะครับชอบ6แต่ผมไม่แยกนะว่า6เหนือหรือ6ใต้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับชุดกันก็76นะครับเนาะนะครับ นะครับอ่ะนะครับสำหรับสรุปนะคือรัฐบาลไทยชุดนี้นะครับผมเด่นที่6นะเด่น6รอง0เนาะนะครับผมเพิ่มกันมาอีก76นะสมาชิกนะครับในชุดเจาะผมก็มี07 63นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับมี06 08 61 62แล้วก็63เนาะนะครับ ใน3ตัวก็มี708 162แล้วก็2 63นะสมาชิกนะครับเนาะนี่แหละนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวนะสมาชิกนะครับสำหรับงวดนี้จะได้ปังๆกันไปนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับรับในบ้านนะครับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยอยู่ในนี้แหละสมาชิกนะครับเนาะนะครับใครชื่นชอบก็ ทัก ID Line ATG789 นะสำหรับใครจะรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยผมเนาะนะครับ ยังมั่นใจเหมือนเดิมนะสำหรับในทางรัฐบาลไทยยังถือว่าเดินดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกนะสรุปสั้นๆนะสมาชิกเดี๋ยวจะได้ไม่ตกขบวนนะครับเนาะนะครับขอโชคดีกันทุกคนนะครับเนาะไว้เจอผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the